ก็เป็นความสวยงามที่จะให้เห็น นี่นะครับ ต้นดอกพญาเสือโคร่ง
เทียน
ผมก็จะไปดูดอกพญาเสือโคร่ง
ไปดูได้ค่ะ
แต่ไม่มีแล้ว <laughs> ร่วงแล้วเหรอ
ได้แต่ต้น <laughs> ไปดูได้
แล้ว
มีต้นลานกลางเต็นท์นะคะ จะมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันพอมีอยู่แต่มันก็จะเหมือนจะร่วงแล้ว
อ๋อครับ
ใช่
สองทุ่มสี่สิบ ไข่ตุ๋นกับข้าวสามสิบบาทนะครับ กับข้าวไลบรารีแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ running notebook นะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับ อุณหภูมิก็ ยี่สิบหก องศานะครับ ก็คือขึ้นรถสมบัติทัวร์นะครับ มาจากหมอชิตสองนะครับ เพราะว่าวิภาวดีเนี่ยเขายกเลิกไปแล้วนะครับ รถก็ออกมาจากหมอชิตตอน สองทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับ นี่ก็บรรยากาศสถานีขนส่งเชียงใหม่นะครับ ก็จะมี รถสำล้อนะครับ ผมก็คุยแล้วว่าถ้าไป มอเชียงใหม่เนี่ยสองร้อยบาทนะครับ ก็จะเป็นราคาเหมานะครับ อ่า เห็นเขาบอกว่าไม่มีรถสาธารณะนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะต้องเดินทางไปยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมก็จะต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เพราะว่าการจะเดินทางไปขึ้นดอยเนี่ย ก็ไปชุดนี้ไม่ได้นะครับ ใกล้ๆสถานีขนส่งก็จะมีวัดนี้อยู่นะครับ วัด กู่คำนะครับ ก็มาวัดนี้เลยนะครับ
อีกสามโลก็หกโลแล้วนะ
อ๋อ อันนี้เป็นบาทสแตนเลส อันนี้ก็ทดลองถือบาทพระ ยี่สิบโลนะครับ เป้เทลของเราเนี่ยธรรมดามากเลยนะครับ ประมาณสามโลกว่า นี่ก็สบายใจ ก็ขอบคุณหลวงพี่ดำรงมากนะครับ ที่ให้คำแนะนำ ห้าคืน
เห็นไหมเบาสบาย
หลวงพี่ดำรงนะครับ ก็แต่งตัวเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่วัดกู่คำนี่นะครับ ก็บริจาคการใช้ห้องน้ำที่นี่เรียบร้อยนะครับ ก็ดีทีเดียวนะครับ สะดวกดี หลวงพี่ท่านก็ให้ถือบาตรนะครับ บาตรก็ยี่สิบโลนะครับ ทำให้เรารู้เลยว่าการเดินของเราเนี่ย มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับ กับเป้เทลน้ำหนักประมาณสามโลนี้นะครับ นี่นะครับ จี พี เอส ก็บอกระยะทาง เจ็ดจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสอง นาทีนะครับ เดินเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วย นี่นะครับกำลังเดินไป ดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้ก็โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับ ก็ได้เห็นอะไรมากมายจริงๆ ก็มี นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นรถสองแถวไปกันเรื่อยๆนะครับ ไปถึงดอยสุเทพก็ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยบาทนะครับ แต่เราเดินแล้วก็ต้องเดินนะครับ โรงพยาบาลแมคคอมิกนะครับ มหาวิทยาลัยพายัพก็อยู่ ตรงนี้นะครับ ก็รถติดอยู่นะครับเชียงใหม่นี่ก็แปดโมงตรงนะครับ ก็เดินมาได้ หนึ่งจุดแปด กิโลแล้วนะครับนี่ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำปิงนะครับ นี่นะครับ ก็มองเห็นดอยสุเทพอยู่ไกลๆนั่นแล้วนะครับ ตรงบรรยากาศแม่น้ำปิงเต็มๆนะครับ นี่นะครับ สามร้อยหกสิบองศานะครับ เดินมา สองจุดเก้า กิโลก็มาออกตรงคูเมืองนี่แล้วนะครับ นี่นะครับมาได้ สามจุดห้า โลแล้วนะครับ ก็มาแวะตรงแถวคูเมืองตรงนี้หน่อยนะครับก็แวะกิน ข้าวเหนียวหมูนะครับยี่สิบห้าบาทนะครับห่อนี้ เดินมา ห้าจุดหก กิโลเมตรแล้วนะครับก็มาถึงกาดสวนแก้วนะครับ ดูแล้วก็ล้างไปแล้วนะครับ นี่นะครับกาดสวนแก้วณปัจจุบัน ส่วน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็อยู่ด้านหน้านั้นนะครับ นี่ก็หน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็เดินมาจากอาเขตเนี่ย แปดจุดสาม กิโลเมตร running notebook นะครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงหน้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วนะครับจะว่าไปก็ทริปของการไปดู ดอกพญาเสือโคร่งขุนช่างเคี่ยนเนี่ยก็จะเริ่มจาก มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยก็เดินมาจากอาเขตแล้วนะครับแปดกิโลเมตรหน่อยๆนะครับสวนรุกขชาติห้วยแก้วนะครับ ทางที่จะตรงขึ้นไปดอยสุเทพจากมอเชียงใหม่มาก็จะผ่านสวนนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยหกร้อยเมตรนะครับ จะผ่านสวนสัตว์เชียงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็จะเริ่มขึ้นเนินยาวๆไปแล้วนะครับ ด้านหน้าก็เป็น ครูบาศรีวิชัยนะครับ ก็เป็นสถานที่หลักที่หนึ่งของดอยสุเทพเลยนะครับสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่นะครับ แวะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากมอเชียงใหม่ขึ้นมากิโลนึงก็จะมาถึงอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอนุสาวรีย์คู่บ้านคู่เมืองของ เชียงใหม่แล้วก็ดอยสุเทพนี่เลยนะครับ นี่นะครับก็ กราบครูบาศรีวิชัยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักกิโลเมตรที่หนึ่งนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพก็อีกสิบเอ็ดกิโลเมตรนะครับ มาถึงตรงนี้มีป้ายผาเงิบ สี่สิบ เมตรนะครับ ก็จากดอยสุเทพ จากตีนดอยขึ้นมาตรงนี้ก็ สามโลนะครับ สี่สิบ เมตรเท่านั้นเดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะครับ ก็ไปตามทางที่มองเห็นตรงนี้นะครับ จริงๆผมก็ไม่ค่อยอยากจะเดินลงมาตรงเส้นทางเทรลนะครับ เพราะถ้าขาเกิดพลิกไปเนี่ย จะยิ่งบาดเจ็บนะครับ แล้วก็ดูไปตามเส้นทางที่มันมีอย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่า ก็น่าจะ แค่ตรงนี้นะครับ ผาเงิบ แต่มันก็น่ามานะครับ เพราะว่ามันแค่ สี่สิบ เมตรเท่านั้นเอง ก็ถือว่า ได้มาสัมผัส หนึ่งสถานที่นะครับ นี่นะครับ ผาเงิบ ดอยสุเทพเชียงใหม่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันก็เป็นหน้าผาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เห็นน้ำตกนะครับ โอเคเลยแหละ ก็ควรจะแวะเข้ามานะครับ ก็เป็นหน้าผาชัดเจนนะครับ ผาเงิบนะครับ ไปต่อครับ อีกยาวไกลเลยวันนี้ ขึ้นไปถึง ขุนช่างเคี่ยนไม่รู้ว่า จะยังมีดอกอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก็อีก ยี่สิบ กิโลเมตรหน่อยๆนะครับ
ช่วงกิโลเมตรที่ สิบสาม หรือกิโลที่ สี่ ที่ขึ้นมาดอยสุเทพจากมอเชียงใหม่ พอดีเจอรถสองแถวคันหนึ่งจอดอยู่นะครับ พร้อมกับนักท่องเที่ยวชาวจีนหนึ่งท่าน คนขับก็เรียกผมไปด้วยนะครับ รถจะไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ ผมก็ไม่ลังเลที่จะขึ้นไปนะครับ ก็จะประหยัดระยะทางไปได้ เจ็ด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งผมก็มีอาการเจ็บเท้าอยู่ด้วย จากที่ผ่าตัดมาประมาณ สอง เดือนครึ่งและยังไม่หายดีนะครับ ครั้งนี้ก็ได้ถือโอกาสชมวิวการขึ้น ไปถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพจากรถสองแถวคันนี้ด้วยนะครับ เรียกว่าเป็นบรรยากาศและเป็นกำไรชีวิตมากๆ
ถึงนะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณนะครับ นี่นะครับ บริเวณวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ แล้วก็วัดพระธาตุนะครับ วัดพระธาตุนี่ก็จะมีผลไม้น้ำปั่นอะไรขายนะครับ ก็ซื้อสับปะรดทานถุงหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ไปต่อนะครับ แล้วก็ซื้อน้ำหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ไปต่อนะครับ พระตำหนักภูพิงอีกสองกิโลเมตรนะครับ ถ้าดูตามนี้ก็เหลือประมาณเก้ากิโลเบ็ดเสร็จนะครับ ที่จะไปถึง ดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกเจ็บเท้ามากแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ไม่น่าเลย นี่ก็ลานจอดฮอพระที่นั่งกองทัพอากาศนะครับ ก็จะเป็นแบบ มาถึงพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศน์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงห้าสิบนาทีนะครับ ก็ เดินมานะครับ สิบแปดจุดห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ ต้นดอกพญาเสือโคร่งครับเนี่ย ก็มามีอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับ
ต้นเดียวเนี่ยต้นสวยทุกปี
ภูพิงนี่ใช่ไหมครับ
เนี่ยอันนี้แม่นหมดเลย เพราะว่าปีนี้ไม่สวยที่เซ่ๆนี้แม่นหมดเลยค่ะ
ปีนี้ไม่ได้ออกเลย
ปีนี้ออกอยู่แต่ออกน้อย ออกแค่สองสามดอกเนี่ยแต่ถ้ามันออกเยอะๆนะ
ผมควร
ถ้าขุนช่างเคี่ยนสวยหมู่นั้นสวยใหญ่ปิวตกมาใส่ผ้าปัดทุกวันวันนั้นหลายๆรอบ
ครับ
เนี่ย แบบนี้เป็นขยะเลย
ตรงนี้เนาะ
ไม่สวย
นี่มัน
มันต้องออก
ริบบิ้นตรงนี้ก็เริ่มซีดแล้วเนาะ ผมมาเมื่อ
มันซีดไม่พอมันมันจะเสียดเสียดอยู่ลงมาเนี่ยกวาดทุกวันเลยเนี่ย
เสียดปิวด้วยใช่ไหม
โดนใส่ผ้าเป็นขยะหมู่บ้านเลย
ครับ ตอนนี้ก็น่าจะเปลี่ยน
มันต้องปล่อยธรรมชาติธรรมชาติของมัน
น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละเพราะว่ามันเริ่มไม่สวยแล้ว
ไม่ต้องเปลี่ยนนะมันต้องออกเลยไม่ต้องใส่
เอาออกเลยก็ได้นะครับ
ออกให้สวย
ก็คือ
ถ้าถ้าตรงนี้สวยก็
ข้างบนก็สวย
ตั้งเคียนก็สวยข้างบน
โอเคนะ ก็จุดสังเกต ถ้าเกิดตรงนี้ดอกพญาเสือโคร่งสวย ก็ขุนช่างเคี่ยนก็สวย
ตรงไหนก็สวย
แล้วควรจะมาช่วงไหนครับ
ถ้า ออกปลายเดือนธันวามกรากุมภาต้นเดือนกุมภาก็จะเริ่มหมดแบบนี้นะ ต้นเดือนกุมภามันจะออกไป
อ๋อมันก็จะอยู่ประมาณเดือนนิด
ค่ะประมาณนั้นประมาณ ปลายเดือนธันวาต้นเดือนมกรา
ๆ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมก็จะถ่ายคู่กับต้นนี้นะครับพี่
ค่ะ
น้องไก่กลัว ไปไปถึงไหนมาครับเนี่ยขุนช่างเคี่ยน
ช่างเคียนใช่
ผมก็จะไปดูดอกพญาเสือโคร่ง
ไปดูได้ค่ะ
แต่ไม่มีแล้ว <laughs> ร่วงแล้วเหรอ
ได้แต่ต้น <laughs> ไปดูได้
แล้ว
มีต้นลานกลางเต็นท์นะคะ จะมีอยู่ต้นหนึ่งที่มันพอมีอยู่แต่มันก็จะหมดจะร่วงแล้ว
อ๋อครับ
ใช่
แต่ตรงภูพิงนี่จะมีอยู่ต้นหนึ่ง
ที่ว่าเยอะใช่
เยอะเยอะอยู่ เดี๋ยวผมอาจจะเดินไปอีกสักหน่อยนึง
สักไม่กี่ดอกอยู่ตามต้น
ครับแล้วนี่ขึ้นมาตั้งแต่ไหนครับเนี่ย
จอดรถภูพิงเนี่ยค่ะแล้วก็
จอดภูพิงนี่เหมือนกัน
อ๋อจอดรถภูพิงแล้วขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะ
โอเคชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อขวัญค่ะ
ชื่อเหมียวค่ะ
คุณขวัญกับคุณเหมียวนะครับนักวิ่งเทรลนะโอเคครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ก็เจอคุณขวัญกับคุณเหมียวนะครับ ผมก็บอกว่าวันนี้ผมก็คงจะ หยุดอยู่ที่ภูพิงนี้นะครับแล้วก็ลงนะครับคงจะไม่ไปต่อแล้วเพราะว่า อาการเจ็บขาด้วยแล้วก็เป้ด้วยนะครับรู้สึกมันทรมานถ้าไปต่อนี่มันอาจจะไม่ดีนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้มาตามที่เราตั้งใจแล้วนะครับแต่ถึงมันอาจจะไม่สำเร็จเนี่ยเดี๋ยวไว้ปีหน้ามาใหม่นะครับวันนี้เนี่ยคงจะต้องไปพักก่อนนะครับให้ขาหายดีแล้วก็มาใหม่เมื่อพร้อมนะครับ วันนี้ถ้าพยายามฝืนไปเนี่ยผมว่ามันอาจจะต้องไม่ดีนะผมก็อยู่ที่ภูพิงนะครับ ก็คงจะไม่ได้ขึ้นไปต่อแล้วแหละเพราะว่าดอกพญาเสือโคร่งมันไม่บานแล้วนะครับ ก็มากินข้าวซอยที่ร้านนี้นะครับ ครัวสุโขทัยนะครับ แล้วก็ขายอยู่ที่ภูพิง ขายอยู่ที่ภูพิงนี้นะครับ ข้าวซอย อืมก็เผ็ดอยู่นะครับ ถึงจะไปไม่ถึงขุนช่างเคี่ยนนะครับ แต่ก็ยังได้เห็นต้นดอกพญาเสือโคร่งแล้วก็ดอกพญาเสือโคร่งที่ ยังบานอยู่นี้นะครับ ต้องหยุดที่ต้น ดอกพญาเสือโคร่ง ตรงนี้นะครับ ก็เป็นความสวยงามที่จะให้เห็นจากมุมนี้ผมว่ามันก็ชัดเจนเพียงพอแล้วสำหรับ ผมที่จะมาดูดอกพญาเสือโคร่งในปีนี้นะครับแล้วมีโอกาสปีหน้าผมจะต้องมาอีกนะครับ เพื่อมาดูให้ได้เลย นี่นะครับต้นดอกพญาเสือโคร่ง ชาวบ้านที่อยู่มานานเนี่ยเขาบอกว่าถ้าต้นที่ตรงพระราชตำหนักภูพิงนี้ ดอกออกเยอะตรงขุนช่างเคี่ยนก็ออกเยอะเช่นกันซึ่งตอนนี้เนี่ย มันโรยเกือบหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือเฉพาะต้นนี้เท่านั้นนี้ได้มาเห็นเท่านี้เนี่ยผมก็รู้สึก มีความสุขแล้วนะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขกับการเห็นดอกพญาเสือโคร่งไปพร้อมกัน ที่พระราชตำหนักภูพิง ก็ลาด้วยภาพต้นดอกพญาเสือโคร่งกับดอกพญาเสือโคร่งที่มีอยู่เยอะที่สุดที่ต้นนี้นะครับ และเดี๋ยวไว้ผมจะต้องมาอีกในวันที่พร้อมมากกว่านี้นะครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่พร้อมกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ ตรงลานจอดเฮลิคอปเตอร์นี่ก็มีต้นดอกพญาเสือโคร่งเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีไม่เยอะแล้วนะครับ นี่ครับ มาแล้วก็ไหว้พระธาตุดอยสุเทพนะครับ
Oh yeah.
นะโมตัสสะก็มีกระเช้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ทดทดลองดูนะครับ มาเนี่ยครับ ถ้าดูแล้วก็มีอยู่สามคันนะครับ สี่คัน อืม ก็มีค่าบำรุงค่าไฟสิบบาทนะครับ ช่วยค่าไฟ ก็เดี๋ยวทดลองลงดูนะครับ จริงมันก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ก็ทดลองดู กระเช้าก็ตู้เล็กๆนะครับด้านนี้ก็มานะครับ คันนี้ก็เล็กๆนี่นะครับ มีแอร์ด้วยนะครับ
ไปไปว้าว
หิน
เห็นได้
นะ
อืม
ไม่เคยดู ที่ข้อคนเดียว ก็ไปส่งของ
เอาละหนีนะ
ถึง
หนีแล้วแกบอก
ยัง ยังไม่ถึงเลย
มันชนปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ เดี๋ยวมันปล่อยหัวแทกปากเลย
ลงแล้ว ก็มีคนใช้บริการเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ทดลองใช้ได้นะครับ เป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับ ก็มีน้ำตกเล็กๆเนี่ยนะครับ ตรงวัดพระธาตุดูได้หน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณโค้งขุนกันนะครับ ก็ดูปรับทัศนียภาพซะสวยงามกลายเป็นจุดชมวิวเลยนะครับ โค้งขุนกันนะครับ แต่ก่อนมันจะรกนะครับ แล้วก็ถ้าลงไปนี้ก็จะเป็นเส้นทางเทรลนะครับ แต่ผมคิดว่าผมคงไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวถ้าลื่น ลื่นแล้วเดี๋ยวเท้าจะมีปัญหาได้นะครับ ดูจุดชมวิวตรงโค้งขุนกันนี่นะครับ นี่ก็มาอีกจุดหนึ่งชมวิวทิวทัศน์นะครับ ที่ดอยสุเทพนะครับ จากวัดพระธาตุลงมานะครับ กลางคืนก็จะเห็นแสงไฟสวยงามนะครับ ก็มีหลายจุดชมวิวนะครับ ข้างหน้านั้นก็เป็นจุดชมวิวที่หนึ่งของดอยสุเทพนะครับ จับได้ป่ะพี่
ฮะ
ฮะ
จับได้
รูปได้นะ
ครับรูปได้
อันนี้สุนัขทหาร ใช่ไหมครับ
ใช่ครับสุนัขป่าไม้
สุนัข ป่าไม้ <laughs> ชื่ออะไรครับ
มาคัส
หนูมาคัส
มาคัส
มาคัส อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สองขวบครึ่ง
สองขวบครึ่ง
We've we met this dog before last week.
โอ้
That's him.
นี่
And this chick,
มาคัสมาคัส
มาคัส
Marcus.
มาคัส
Hello, dude.
อ่ามิสเตอร์มาคัส
Mister Marcus. Love him.
กูเล่นแพ้ครับ
ครับ น่ารัก น่ารัก
มันคือไรแค่น
บรรยากาศจุดชมวิวที่หนึ่งนะครับ
Namala kamu
Ja,
จุดนี้ก็จะ เห็น
dort ist äh,
ชัดเลยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะโล่งกว้าง
wenig Hochhäuser, ja. Altstadt.
ถ้าดูจากขวาไปซ้ายนะครับ เต็มๆทีนึง
Aber am Tempel gibt es
ก็ดูจากขวาไปซ้ายนะครับ ก็จะเห็นสนามบินเชียงใหม่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ สนามบินใช่ไหมนี่นะครับสวยเลย นี่ก็สถานีคุมไฟป่าภูพิงค์นะครับ ตอนนี้ก็ สามสิบสามจุดห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ One day trip นะครับ เดินทางมาเชียงใหม่นะครับ แล้วก็มาวิ่งขึ้นดอย ตั้งใจจะไปขุนช่างเคี่ยนดูดอกพญาเสือโคร่งนะครับ แต่ก็ไปถึงแค่พระราชตำหนักภูพิงค์นะครับ เพราะว่าดอกพญาเสือโคร่งเนี่ย มันก็เริ่มโรยร่วงเกือบหมดแล้วนะครับ ไปก็จะไม่เจออะไร และที่สำคัญก็คือเจ็บขานะครับ ก็ไม่สามารถที่จะไปไกลขนาดนั้นได้ครับ ดอยสุเทพในปัจจุบันนะครับ ไปจนถึงวัดพระธาตุเนี่ยรถเยอะนะครับ ต่างชาติเยอะนะครับ ก็คือค่อนข้างจะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ขึ้นดอยมาเนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าดมควันตลอดเวลาเลยนะครับ นักวิ่งเนี่ยก็เลยจะไปวิ่งตามเทรลเส้นทางอื่นที่ไม่ใช่ทางโรดนี้นะครับ แต่ขาผมตอนนี้เนี่ยก็คือไปเส้นเทรลมันก็ไม่ได้นะครับ ไม่งั้นมันจะเสี่ยงต่ออันตรายได้นะครับ ถ้าเกิดจะมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพหรือมาเที่ยวก็มาได้นะครับ เช่ารถหรือว่าขึ้นรถรับส่งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะมาวิ่งออกกำลังกายเนี่ย คิดว่าก็จะลำบากหน่อยนะครับ ก็จะเจอกับควันรถเนี่ยเยอะมากนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมทดลองวันนี้ก็คือ ขนของมาเนี่ยเดินทางมาเลยเนี่ย มันก็ลำบากนะครับ เพราะมันจะหนักนะครับ ถ้าเกิดมาเพื่อเดินทางมาค้างแรมมากางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยมันก็การที่จะพกของหนักๆมันก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดจะวิ่งหรือเดินเอาเวลาหน่อยเนี่ยนะครับ มันก็ลำบากนะครับ เพราะว่ามันหนัก เพราะฉะนั้นก็คือต้องวางแผนดีๆ หรือไม่ก็หาที่เก็บหรือฝากเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ไว้นะครับ วันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างลำบากกับเมื่อยคอเลยนะครับ เนี่ยหลายโลอยู่เหมือนกัน ห้าโมงกว่าเนี่ยนะครับ รถยนต์ ทั้งรถ สองแถวเนี่ยขึ้นมาไม่ขาดสายเลยนะครับ ควันนี่เพียบเลยนะครับ วันนี้แบบ ทรมานมาก
ทริปหนึ่งวันชมดอกพญาเสือโคร่งที่เชียงใหม่
ก็จบไปที่สามสิบเก้ากิโลเมตรนะครับ
จบลงแล้วนะครับ กรุงเทพเชียงใหม่ภายในหนึ่งวัน ตอนประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งผมก็มาถึงนครชัยแอร์แล้วนะครับ ระยะทางทั้งหมดที่เดินรวมถึงขึ้นเขา สี่สิบ กิโลเมตร ได้ชมดอกพญาเสือโคร่งสมใจถึงจะไปไม่ถึงขุนช้างเคี่ยนก็ตาม ไว้มีโอกาสผมจะมาใหม่นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากติดตามช่อง Running Notebook ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ